ตั้ม พระ
พระอาทิตย์วับรับสิ พระอาทิตย์วับทับซี่ขอบฟ้าบอกเราว่าเวลากลางคืนคนนอนหัวค่ำทำให้สดชื่นขับพยายามตื่น
แจ่มใสมันตื่นใจ
ก็ลื่นทั้งวัน
ทั้งวัน
แม่จะพูดตามสิ
ก็แม่อยากอ่านน่ะ
แต่ในตอนนี้มีเด็กลึกลัน ไม่ไม่เหลียวแลหากู้มองจอ
อืม
โทรศัพท์ใหม่เครื่องใหญ่ของเครื่องใหญ่ของพ่อรวมเตรียมนั่งรอเพื่อขอลองเล่นแต่กลับจิตใจไม่ยอมว่างเว้น
อืม อืม
ไม่คอมทุกเจนวันนี้เส้นกัน ก็ลองเรียกหาให้มาแปรงฟันอาบน้ำสุขสันต์ฟันรีบเข้านอน เข้า
ไหนอยู่ถึงไหนแล้ว รีบเข้านอน ต้วมเตี้ยม นั่งนิ่ง
ตัวจำน้ำนิ่งไม่วิ่งเหมือนก่อนทาง ต่างอ้อนวอน
มองอย่างอ้อนวอน
ผมขอผ่อนเวลา
โอเค ต่อไป ช่วยช่วยช่วย
ดู ดูการ์ตูนดูการ์ตูนเพลินสว่าง
สว่างเกินแสงจ้า
สว่างเกินแสงตาทำหลาลวงตาลงมาผ้ามัวไม่มีประโยชน์โทษก็น่ากลัวหดหวดทวนทั่วเรื่องใกล้ตัวเรา
ตื่นมา
ตื่นตื่นมาง่วงเหงามาตั้งแต่เช้าใจตาซึมเศร้า ทำเอาเศร้าหมอง การบ้านไม่เสร็จสุดเอ็ดหน้าห้อง น้ำตาไหลนอง ร้องไห้หน้างอ
อืม อย่าไปใกล้เดี๋ยวขาด
ธรรมาจิ ธรรมาจิ ภาษา ธรรมาจิสั้นไปตันจดต่อขี้ลือไม่พอสองข้อทุกคนการเรียนยันแย่พ่อแม่กังวล และคลามอดทน